สนุกกว่ามือถือ น้องพีเจเป็นเด็กหญิงร่าเริงสดใส ผมยาวสวยใส่ชุดสีชมพู เธอชอบเล่นกับเพื่อน เพื่อนที่ใส่เสื้อสีสันสดใส แต่พักหลังนี้ทุกคนดูจะติดอยู่กับหน้าจอมือถือของตัวเอง จู่ๆน้องพีเจก็เงยหน้าขึ้นมา เธอคิดว่าเรามาทำอะไรที่สนุกกว่านี้กันเถอะ เธอหันไปหาเพื่อนๆ แล้วพูดว่าอยากเลิกติดมือถือใช่ไหม มาลองกิจกรรมสนุกๆแทนกัน กิจกรรมแรกคือ การวาดรูปการ์ตูนที่ชอบ น้องพีเจหยิบกระดาษกับดินสอสีขึ้นมา เธอตั้งใจวาดรูปแมวตัวโปรดของเธอ ส่วนเพื่อนๆก็เริ่มวาดตัวการ์ตูนที่ตัวเองชอบเหมือนกัน ทุกคนต่างวาดรูปอย่างสนุกสนาน พวกเขาหัวเราะและชื่นชมผลงานของกันและกัน หน้าจอโทรศัพท์ถูกลืมไปแล้วอย่างสิ้นเชิง กิจกรรมที่ 2 คือการเขียนบันทึกประจำวัน ทุกคนหยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กๆขึ้นมา น้องพีเจเขียนเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวันนี้ ส่วนเพื่อนเพื่อนก็เขียนเรื่องราวของตัวเองบ้าง พวกเขาผลัดกันอ่านบันทึกให้เพื่อนๆฟัง บางเรื่องก็สนุกจนหัวเราะ บางเรื่องก็น่าประทับใจ พวกเขาได้รู้จักกันมากขึ้นผ่านเรื่องราวในบันทึก กิจกรรมสุดท้ายคือ การพับกระดาษและเล่นเกมกระดาน ทุกคนช่วยกันเลือกกระดาษสีสวยๆ มาพับเป็นรูปสัตว์ต่างๆ และอีกกลุ่มหนึ่งก็เริ่มเล่นเกมกระดานที่สนุกสนาน เสียงหัวเราะดังขึ้นไม่ขาดสาย ทั้งจากการพับกระดาษที่ได้รูปแปลกๆ และจากการแข่งขันในเกมกระดานที่ตื่นเต้น เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขามีทั้งกองกระดาษพับรูปสัตว์ และเกมกระดานที่เล่นจบไปหลายรอบ ทุกคนรู้สึกมีความสุข และสนุกกับกิจกรรมที่ทำร่วมกันจริงๆ น้องพีเจยิ้มอย่างมีความสุข เธอหันไปมองเพื่อนๆ แล้วพูดว่าสนุกไม่แพ้มือถือ แถมได้ฝึกสมองด้วยนะ เพื่อนๆทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย พวกเขาค้นพบแล้วว่าความสนุกที่แท้จริงไม่ได้อยู่แค่ในหน้าจอ